ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนที่ยืนยันที่สุดนะครับว่าไอ้คนคิดนโยบายเนี่ยมันไม่เคยเป็นผู้ประกอบการรายย่อย ไม่เคยต้องหมุนเงินนะครับเขาถึงคิดเงื่อนไขประหลาดโลกแบบนี้ออกมาที่ไม่มีประเทศไหนเขาคิดกันและภูมิใจว่านี่เป็นประเทศแรกที่ทำเนี่ยคือผลลัพธ์สุดท้ายของการตั้งเงื่อนไขที่ว่าแลกเงินสดไม่ได้นะครับยิ่งรายย่อยเนี่ยถูกกีดกันออกไปจาก supply chain จากห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจมากเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็นว่า นอกจากที่รายย่อยจะไม่ได้รับกระตุ้นเศรษฐกิจจากเงินดิจิตอลเลยนะครับแต่มันคือการสูบเงินนะครับจาก supply chain เนี่ยจากรายย่อยด้วยกันเนี่ยจากพ่อค้าแม่ขายในตลาดด้วยกันหรือจากเกษตรกรเนี่ย ให้กลับเข้าไปสู่ห้างร้านของเจ้าสัวทั้งหมดซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเงื่อนไขที่เลือดเย็นมากที่ต้องการจะเปลี่ยนมูลค่าเศรษฐกิจนะครับให้กลับไปกระจุกกองกันอยู่ที่ห้างร้านเจ้าสัวอย่างเป็นระบบ กับเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพ วิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมขออภิปรายไม่เห็นชอบต่อร่างพรบโอนงบกลางปีฉบับนี้ครับด้วยเหตุผลที่สรุปได้สั้นๆอย่างนี้ครับว่านอกจากจะไม่คุ้มค่าคือไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงนะครับเป็นเพียงแค่โครงการที่กู้เงินมา3บาทเพื่อมาแจกเงินแต่ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่1บาทแต่ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับผมเนี่ยครับก็คือว่าเงื่อนไข ที่กีดกันรายย่อยออกจากการร่วมโครงการของเงินดิจิตอลนี่แหละครับโดยเฉพาะเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะรับไปพิจารณา ก็คือเงื่อนไขที่กำหนดว่าห้ามร้านค้าแลกเป็นเงินสด ในการรับเงินดิจิตอลที่สุดท้ายนะครับโครงการนี้มันจะกลายเป็นเพียงการกู้ครั้งใหญ่ ที่จะทิ้งหนี้ไว้ให้กับประชาชน แต่จะเปลี่ยนให้เกิดพายุหมุนเข้ากระเป๋าเจ้าสัวห้างร้านขนาดใหญ่แทนครับผมขออภิปรายให้ท่านประธานเข้าใจง่ายๆครับว่าโครงการแจกเงินแบบนี้เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่อะไรในโลกใบนี้นะครับเป็นโครงการที่ รัฐบาลหลายประเทศเนี่ยเขาก็แจกเงินให้ประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยซึ่งก็พิสูจน์มาแล้วครับว่ามาตรการโอนเงินจากรัฐเนี่ย ก็จะมีผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยคือน้อยกว่า1เท่าก็คือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาก็ประเมินไว้ว่ากู้เงินมาแจก 2.7% GDP ก็จะได้กระตุ้นได้แค่ประมาณ 0.8 นะครับเปอร์เซ็นต์ GDP อธิบายให้ท่านประธานเข้าใจง่ายๆก็คือ กู้เงินมา3บาทแจกเงินให้ประชาชนแต่กระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่1บาทอันนี้ตรงกันทั้งโลกนะครับตรงกันที่หลายสำนักไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลกธนาคารประเทศไทยก็ประเมินไว้ตรงกันที่มีประเมินไว้สูงสุดเนี่ยก็จะเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับที่ประเมินไว้ว่า กู้เงินมา3บาทแต่แจกแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้2บาทนะครับอันนี้สูงที่สุดแล้วเท่าที่มีการประเมินขึ้นมาทีนี้มันมองไงก็ไม่คุ้มค่าครับซึ่งแน่นอนมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเราแจกเงินเนี่ย ประชาชนเนี่ยเขาก็จะเก็บบางส่วนเนี่ยไว้แน่นอนไปใช้หนี้หรือใช้อย่างอื่นหรือเช่นเดียวกันว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบเปิดนะครับที่เรียกว่าสัดส่วนการนำเข้าสินค้าเนี่ยก็คือสูงถึง 52% GDP ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาไปบริโภคจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนที่ต้องนำเข้าเข้ามาอยู่ในอยู่แล้วแต่นั้นเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะน้อยกว่า1เท่าอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องปกติแต่แน่นอนครับนโยบายแจกเงินนะครับคือมาตรการช่วยเหลือประชาชนอันนี้เห็นด้วยครับว่ามันคือการช่วยเหลือค่าครองชีพ ลดค่าใช้จ่ายประชาชนอันนี้ไม่ได้ผิดในวัตถุประสงค์นี้แต่ถ้าเป้าหมายของการแจกเงินเนี่ยคือการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยเงื่อนไข ของมาตรการนี้ครับมันก็จะไปอยู่ที่ว่าการกำหนดให้เงื่อนไขเนี่ยเกิดการกระจายรายได้สูงสุด เกิดการหมุนเวียนให้อยู่กับผู้ประกอบการรายย่อยให้มากที่สุดให้นานที่สุดให้อยู่กับเงินชุมชนเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีอธิบายเลยเนี่ยครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเงื่อนไขที่ทุกรัฐบาลทั่วโลกเขาทำกันแต่ถ้ามาดูในของเงินดิจิตอลเนี่ยครับมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยครับซึ่งก็เป็นที่เรื่องน่าแปลกใจผมก็ต้องอธิบายอีกทีนะครับว่ารายย่อยเนี่ยครับเมื่อเขาได้รับเงินมาเนี่ย เขาก็จะหมุนแน่นอนครับมันต่างกับรายใหญ่นะครับที่เขาได้เงินมาแล้วกว่าจะตั้งเบิกจ่ายกว่าจะวางแผนลงทุนอะไรเนี่ยมันมีขั้นมีตอนดังนั้นเนี่ยทุกรัฐบาลทั่วโลกเขาเลยตั้งเงื่อนไขทำยังไงก็ได้ให้รายย่อยเนี่ยเข้าโครงการมากที่สุด ทำไงให้เมื่อรายย่อยได้รับกันมาก็ใช้จ่ายกันเองในกลุ่มรายย่อยในชุมชนได้มากที่สุดได้นานที่สุดทีนี้ผมจะไล่ให้ท่านประธานเข้าใจนะครับว่าแต่ละเงื่อนไขของโครงการเงินดิจิตอลเนี่ยมันมีปัญหายังไง และทำไมมันถึงจะไม่บรรลุ ตามที่รัฐบาลตั้งใจไว้นะครับผมขอไล่จากเงื่อนไขแรกนะครับเงื่อนไขที่ผมว่าเป็นน่ากังวลที่สุดนะครับที่ออกแบบมากีดกันผมใช้คำว่ากีดกันนะครับให้ร้านค้ารายย่อยเนี่ยและไม่ใช่แค่ขนาดเล็กนะครับ ทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับที่สายป่านไม่ยาวพอ จะไม่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลนะครับก็ด้วยเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังแถลงไว้นะครับว่า ร้านค้า จะไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังประชาชนใช้จ่ายแต่ร้านค้าจะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไปผมขอขยายความอย่างนี้ครับก็คือง่ายๆว่าประชาชนรับเงินดิจิตอลมา 10,000 บาทใช้กับร้านค้าในอำเภอ เป็นร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นแต่เมื่อร้านค้าถอนเป็นเงินสดไม่ได้เมื่อได้รับเงินดิจิตอลมาเนี่ยมันก็หมายความว่าร้านค้าเนี่ยครับก็ต้องเอาเงินดิจิตอลเนี่ยไปซื้อสินค้าต่อในรอบ2คือเป็นรอบร้านค้ากับร้านค้าซึ่งอันเนี้ยรอบนี้ก็จะไม่มีเงื่อนไขของขนาดร้านหรือว่าพื้นที่ร้านเข้ามาแล้วนะครับคือซื้อได้กับร้านค้าทั่วประเทศ ทุกขนาดขอเพียงเป็นสินค้าที่ร่วมโครงการตามนิยามของเงินดิจิตอลซึ่งไอ้เงื่อนไขที่ว่าแลกเงินสดไม่ได้เนี่ยครับมันเป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับที่ว่าทำไมร้านรายย่อยเนี่ยที่สายป่านสั้นเนี่ยตัดสินใจไม่ร่วมโครงการเงินดิจิตอลหรือประกาศไม่รับเงินดิจิตอลจากประชาชนในอำเภอด้วยซ้ำหรือถ้ารับ ก็จะต้องรับแบบอั้นเงินดิจิตอลเนี่ยแบบมีข้อจำกัดครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะรับเงินดิจิตอลเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ครับจะจำกัดว่าไม่เกินเท่าไหร่เท่านั้นเหตุผล ง่ายๆครับก็คือร้านค้าขนาดเล็กเหล่านี้เนี่ยอย่าว่าแต่ขนาดเล็กนะครับขนาดกลางเนี่ยถ้ารับเงินดิจิตอลมาแล้ว เขา จะหาเงินจากไหนมาหมุนจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ใช้เงินดิจิตอลเนี่ยไปจ่ายต่อไม่ได้ผมลองเอารายการต้นทุนของร้านค้ามาอธิบายให้ท่านประธานเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับคือถ้าใครเป็นผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยอาจจะเข้าใจตามได้ไม่ยากคือเงื่อนไขของเงินดิจิตอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเฉพาะสินค้าที่อยู่ในรายการก็คือเฉพาะสินค้าที่ไม่อยู่ในรายการต้องห้ามนะครับอันนี้ก็เอาเงินดิจิตอลไปซื้อต่อได้แต่ต้นทุนอื่นๆล่ะครับมันมีอะไรบ้างอันนี้เพียบเลยครับสัดส่วนเยอะด้วยนะครับที่ผมจะขออนุญาตอธิบายไล่ทีละประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่เป็นสินค้าที่อยู่ใน negative list หรือรายการต้องห้ามเนี่ยครับอย่างน้ำมันก๊าซหุงต้มเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ทีนี้ร้านอาหารเนี่ยครับเมื่อรับเงินดิจิตอลมาเนี่ย จะเอาไปซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยเอามาทำอาหารเนี่ย ก็เอาเงินดิจิตอลเนี่ยไปซื้อไม่ได้นะครับก็คือต้องควักหาเงินมาหมุนเนี่ยเพื่อไปซื้อก๊าซหุงต้มเองหรือจะไปซื้อขับรถค่าน้ำมันเนี่ยไปขับรถไปซื้อของที่ตลาดเอากลับมาที่ร้านก็เอาเงินดิจิตอลเนี่ยไปเติมน้ำมันไม่ได้นะครับก็ต้องหาเงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมาจ่ายน้ำมันเติมเองเพื่อเดินทางไปตลาดค่าแรงลูกน้องก็เงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้อีกค่าเช่าร้านเช่าห้องแถวแผงตลาด ก็เอาเงินดิจิตอลไปจ่ายไม่ได้สิ้นเดือนทำไงล่ะครับก็ต้องไปหาเงินหมุนมาจ่ายค่าแรงทีนึงหรือรัฐบาลจะประกาศครับว่าเอาเงินดิจิตอลเนี่ยครับไปตึงออมสินแล้วเอามาหมุนให้จ่ายลูกน้องก่อนได้หรือเปล่าเอาแบบนี้หรือเปล่าครับหรือถ้าตึงแล้วเอาไปชำระหนี้เงินดิจิตอลนี้ก็ชำระหนี้ไม่ได้นะครับแต่ค่างวดต้องจ่ายทีนี้ค่าสาธารณูปโภคค่าไฟฟ้าเนี่ยครับที่กำลังจะขึ้นราคาเนี่ยครับก็จ่ายไม่ได้ค่าน้ำก็จ่ายไม่ได้ค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตก็จ่ายไม่ได้อีกค่าบริการค่าการตลาดค่าโฆษณาเข้าใจว่าค่าวินค่า Delivery อะไรเนี่ยก็จ่ายไม่ได้หมดนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ต้นทุนตรงนี้นะครับคนร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลมาเนี่ยเขาจะเอาเงินจากไหนมาหมุนจ่ายซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละประเภทร้านค้าแต่ละธุรกิจเนี่ยครับมันจะมีสัดส่วนต้นทุนที่เอาเงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้เนี่ยแตกต่างกันนะครับเอาแค่ค้าปลีกเนี่ยโชห่วยนะครับสัดส่วนตรงนี้อาจจะน้อยหน่อยครับก็ประมาณ 20-30% ครับแต่ถ้าท่านประธานนึกตามนะครับว่าถ้าร้านโชห่วยเนี่ยรับเงินดิจิตอลมา 50,000 บาทเนี่ยเขาจะหาเงินจากไหนอีก 10,000 เนี่ยเอามาจ่ายต้นทุนส่วนนี้ ต้นทุนส่วนที่เงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้หนักกว่านี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารร้านกาแฟนะครับคือร้านพวกนี้เนี่ยสัดส่วนที่เอาเงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของต้นทุนนะครับเกินครึ่งนะทีนี้เขาจะไปซื้ออะไรต่อน้อยเขาก็ต้องประกาศอั้นครับว่าวันหนึ่งรับเงินดิจิตอลเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาทอันนี้เยอะแล้วนะครับเพราะต้องไปหาลำบากเงินหมุนมาเมื่อมีเงินดิจิตอลเข้ามาเนี่ยหรือถ้าเกิดว่ามันก็ต้องมีการประกาศครับว่ากาแฟแก้วนี้จ่ายเงินธรรมดา50 บาทแต่ถ้าจ่ายเงินดิจิตอลเนี่ย60 บาทก็ต้องถามท่านรัฐมนตรีครับว่าถ้าร้านค้าทำแบบนี้เนี่ยผิดเงื่อนไขหรือเปล่าเพราะนี่คือต้นทุนของการหาเงินมาหมุนจ่ายในส่วนที่ใช้เงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้อันนี้มันเลยเป็นประเด็นนะครับว่าการที่ตั้งเงื่อนไขว่าร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยไปแลกเป็นเงินสดไม่ได้เนี่ยคือการกีดกันร้านค้ารายย่อยออกจากโครงการเงินดิจิตอลเองคือมันไม่เหมือนร้านค้ารายใหญ่นะครับที่เขาเอาเงินดิจิตอลเนี่ยโอเคไปสต็อกของสินค้าเก็บไว้เป็นเดือนๆได้ อันนี้เขาทำได้เขาหมุนได้แล้วเขาก็หาเงินส่วนอื่นมาหมุนจ่ายค่าใช้จ่ายที่ใช้เงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้เขาทำได้ครับนี่เป็นร้านรายใหญ่แต่ร้านรายย่อยนี่ไม่ใช่นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนที่ยืนยันที่สุดนะครับว่าไอ้คนคิดนโยบายเนี่ยมันไม่เคยเป็นผู้ประกอบการรายย่อยไม่เคยต้องหมุนเงินนะครับเขาถึงคิดเงื่อนไขประหลาดโลกแบบนี้ออกมาที่ไม่มีประเทศไหนเขาคิดกันและภูมิใจว่านี่เป็นประเทศแรกที่ทำเนี่ย ถูกต้องเลยครับเพราะมันคิดมาจากคนที่ไม่เคยทำธุรกิจครับซึ่งแน่นอนครับมันก็เลยเป็นคำถามครับแล้วก็คงอาจจะมาเป็นเฉลยในเงื่อนไขต่อมาครับที่เป็นปัญหาเหมือนกันว่าทำไมเงื่อนไขของเงินดิจิตอลนี้ถึงเปิดช่อง ไว้ว่าในรอบแรกร้านค้าเนี่ยครับขนาดเล็กเนี่ยถึงรวมถึงร้านสะดวกซื้อไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นไม่แน่ใจครับว่ารัฐบาลเนี่ยเปิดช่องไว้เพราะรัฐบาลกังวลว่าจะไม่มีร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยเข้าร่วมโครงการในอำเภอนี้หรือเปล่าก็เลยต้องเปิดช่องให้เป็นร้านสะดวกซื้อเนี่ยถือว่าเป็นร้านค้าขนาดเล็กด้วยคราวนี้ก็มั่นใจได้แน่นอนครับว่ามีร้านค้าขนาดเล็กที่ประชาชนใช้ได้อยู่ในอำเภอ เพราะมันมีอยู่ทุกอำเภอร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวเนี่ยครับอันนี้ใช่หรือเปล่าที่รัฐบาลตั้งเงื่อนไขประหลาดโลกไปแบบนี้นี่ยังไม่นับนะครับว่าร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวเนี่ยคือมันไม่มีทางนะครับที่เงินมันจะหมุนในชุมชนอย่างที่กล่าวอ้างไว้ มันเป็นไปไม่ได้ไปดูบิลใบเสร็จก็รู้นะครับว่าเลขแวตเนี่ยของร้านสะดวกซื้อเจ้าสัวเนี่ยเป็นเลขเดียวกันคือเงินทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นในอำเภอเนี่ยมันก็ไหลกองกลับเข้าไปแค่ที่บริษัทใหญ่ที่กรุงเทพดังนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งผิดวัตถุประสงค์ใหญ่ว่าทำไมถึงให้ร้านค้าสะดวกซื้อของเจ้าสัวเนี่ยนับเป็นร้านค้าขนาดเล็กแล้วมาอธิบายว่าเพื่อให้เงินอยู่ในชุมชนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อันนี้ครับต้องบอกว่าโดยปกติของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่เขาต้องการเกิดการกระจายรายได้เกิดการหมุนเวียนเนี่ยเขาจะตั้งเงื่อนไขเลยครับว่าการไม่ให้ร้านค้ารายใหญ่ของรายใหญ่เนี่ยอยู่ในเงื่อนไขด้วยต้องบอกว่าร้านรายใหญ่ไม่ใช่แค่ขนาดร้านใหญ่และไอ้ร้านขนาดเล็กก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นร้านรายย่อยเสมอไปอันนี้ต้องอธิบายกันให้ชัดๆนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำใจยากจริงๆนะครับที่ต้องมาอธิบายว่าไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยอย่างน้อยเงื่อนไขเนี่ยมันดีกว่าเงินดิจิตอลยังไงอันนี้ผมทำใจยากจังที่ต้องอธิบาย ด้วยประโยคแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะอย่างน้อย ในโครงการเดิมเนี่ยเขาก็ยังกันร้านสะดวกซื้อเจ้าสัวไว้หรือที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับจริงๆแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยก็ยังกีดกันร้านบริการของรายย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยทำผมทำเล็บเนี่ยใช้เงินรับเงินดิจิตอลไม่ได้คนละครึ่งที่ทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าจริงๆข้อมูลจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาระบุไว้ประเทศไทยเรามีร้านเสริมสวยประมาณ 200,000 ล้านนะครับมีการจ้างงานต่อเนื่องเนี่ย 400,000 คนนะครับแน่นอนครับธุรกิจรายย่อยบริการเหล่านี้เนี่ยเมื่อรับเงินมาเนี่ยมีการก็จะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้ากระตุ้นเศรษฐกิจได้เหมือนกันก็คงต้องขอให้ กระทรวงพาณิชย์นะครับนำข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์เองไปนำเสนอต่อกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นคนกำหนดเงื่อนไขนะครับ ว่าให้คำนึงถึงร้านค้ารายย่อยเหล่านี้ด้วยอันนี้ต่างหากถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนอย่างที่ท่านกล่าวอ้างไม่ใช่เปิดช่องให้ร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวจะมองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ยังได้นะครับผมว่ายังอยู่ในเงื่อนไขที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันอันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการรายย่อย 200,000 กว่ารายในกลุ่มบริการตรงนี้นะครับทีนี้ครับยิ่งเป็นเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ที่บอกว่าเป็นร้านค้าที่เมื่อรับเงินดิจิตอลในรอบแรกและขึ้นเงินสดไม่ได้ต้องเอาไปเงินดิจิตอลเนี่ยไปซื้อกับร้านค้าต่อเท่านั้นแต่ก็จะมีเงื่อนไขต่อมาครับว่าเฉพาะร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับที่เมื่อรับเงินดิจิตอลเนี่ยมาจากร้านค้าแล้วเนี่ยถึงแลกเป็นเงินสดได้ซึ่งผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับร้านค้าที่ไม่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับคือถ้ามีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีแต่หนีภาษีไม่ยอมจ่ายอันนี้ผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการ ผมว่าอันนี้ทุกคนเห็นตรงกันนะครับไม่เป็นเพราะไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการที่เสียภาษีถูกต้องแต่กฎหมายเองเนี่ยครับกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรรายย่อยนะครับรายได้ยังไม่ถึงเกณฑ์ก็เลยยังไม่ต้องเสียภาษีกลุ่มนี้เนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ทำถูกกฎหมายทุกประการนะครับคำถามก็คือว่าทำไมโครงการเงินดิจิตอลเนี่ยกลับมาตั้งเงื่อนไข ที่กีดกันร้านค้ารายย่อยที่ทำถูกกฎหมายกลุ่มนี้ออกไปตั้งเงื่อนไขให้แตกต่างกับรายใหญ่ในทางที่เป็นโทษนะครับไม่ใช่เป็นทางที่เป็นคุณนะครับคือรับเงินดิจิตอลมาแล้วแลกเป็นเงินสดไม่ได้แต่พอเป็นรายใหญ่นะครับรับเงินดิจิตอลจากร้านค้ามาก็แลกเป็นเงินสดได้แบบนี้มันก็จะมีแต่ร้านค้ารายใหญ่สิครับที่รับเงินดิจิตอลจากร้านค้าขนาดเล็กในรอบแรกพอเขาไปแลกเงินสดได้แต่รายย่อยเกษตรกรนี่ครับรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ ก็ไม่รับจะประกาศไม่รับเงินดิจิตอลครับเพราะอย่างที่ได้บายไปแล้วว่ามันมีต้นทุนที่เขาเอาเงินดิจิตอลไปซื้อต่อไม่ได้ดังนั้นนี่ครับถ้ารัฐบาลต้องการจะอ้างว่าการใช้เงินดิจิตอลเนี่ยเพื่อเพิ่มภาษีรัฐบาลก็กำหนดให้เชื่อมข้อมูลรายได้ไปเลยให้หน่วยงานจัดเก็บเขาดำเนินการถูกต้องใครถึงเกณฑ์เสียภาษีก็เสียภาษีครับไม่ใช่ตั้งเงื่อนไขมากีดกันไม่ให้รายย่อยที่ทำถูกกฎหมายเนี่ยแต่ยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยแลกเงินสดไม่ได้นี่คือเงื่อนไขที่กีดกันนะครับมันกลายเป็นการลงโทษแล้วก็ทั้งร้านค้ารายย่อยเกษตรกรรายย่อยเนี่ยออกไปจากโครงการเงินดิจิตอลทั้งหมดด้วยเงื่อนไขที่สำคัญคือแลกเป็นเงินสดไม่ได้อย่างแนบเนียนและแยบยลนะครับคือผลลัพธ์สุดท้ายของการตั้งเงื่อนไขที่ว่าแลกเงินสดไม่ได้นะครับยิ่งรายย่อยเนี่ยถูกกีดกันออกไปจาก supply chain จากห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจมากเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็นว่า นอกจากที่รายย่อยจะไม่ได้รับกระตุ้นเศรษฐกิจจากเงินดิจิตอลเลยนะครับแต่มันคือการสูบเงินนะครับจาก supply chain เนี่ยจากรายย่อยด้วยกันเนี่ยจากพ่อค้าแม่ขายในตลาดด้วยกันหรือจากเกษตรกรเนี่ย ให้กลับเข้าไปสู่ห้างร้านของเจ้าสัวทั้งหมดซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเงื่อนไขที่เลือดเย็นมากที่ต้องการจะเปลี่ยนมูลค่าเศรษฐกิจนะครับให้กลับไปกระจุกกองกันอยู่ที่ห้างร้านเจ้าสัวอย่างเป็นระบบผมให้ท่านประธานนึกตามง่ายๆครับคือจากเดิมเนี่ยถ้าประชาชนจะซื้อลูกชิ้นจากรถเข็นหน้าปากซอยแต่ถ้ารถเข็นลูกชิ้นเขาไม่รับเงินดิจิตอลคนก็ต้องไปซื้อร้านสะดวกซื้อแทนอันนี้ไม่ใช่แค่ว่าร้านค้าบอกว่าไม่เข้าเงินดิจิตอลแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ประโยชน์นะครับไอ้รายได้เดิมที่ควรได้เนี่ยเขาก็หายไปด้วยเอาที่ยกตัวอย่างอันนึงครับนึกภาพเป็นร้านคนไปซื้อร้านข้าวมันไก่ก็ได้ข้าวมันไก่เนี่ย เมื่อได้เงินมาก็อาจจะซื้อไก่จากแม่ค้าตลาดซื้อซีอิ๊วจากโชห่วยซึ่งไอ้แม่ค้าขายไก่จากตลาดเขาก็อาจจะไปซื้อเกษตรกรรายย่อยอีกทีหนึ่งแต่ถ้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยรับเงินดิจิตอล เขาอาจจะอั้นได้นะครับวันละพันบาทแต่พอร้านข้าวมันไก่รับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยแม่ค้ากับโชห่วยหรือเกษตรกรเขาไม่รับเงินดิจิตอลต่อสุดท้ายเป็นไงครับ ร้านข้าวมันไก่นี้ก็ต้องซื้อทุกอย่างจากห้างร้านเจ้าสัวครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็กลายเป็นว่าทั้ง supply chain รายย่อยเนี่ยรับเงินดิจิตอลน้อยเท่าไหร่สุดท้ายประโยชน์ของการเกิดขึ้นที่ไม่ใช่แค่เงินดิจิตอลแต่คือมูลค่าเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยก็กลับไปสู่รายใหญ่ทั้งหมดนี่คือความคาดหวังของผลลัพธ์ของเงินรัฐบาลของเงินดิจิตอลที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงหรือท่านอาจจะคิดไว้แล้วดังนั้นนะครับผมขอเป็นตัวแทนผู้ประกอบการรายย่อยทุกคนนะครับถามคำถามดังๆนะครับไปยังรัฐบาลชุดนี้ครับว่าทำไมแทนที่จะกำหนดให้ร้านค้าแลกเป็นเงินสดได้ ร้านค้ารายย่อยเนี่ยเขาจะได้ร่วมโครงการเยอะๆแต่ถึงกำหนดไว้ว่าต้องเอาเงินดิจิตอลเนี่ยไปซื้อสินค้าต่อเท่านั้นทำให้เฉพาะร้านค้าที่หมุนเงินจ่ายต้นทุนอื่นไหวเนี่ยเขาถึงเข้าร่วมโครงการรับเงินดิจิตอลข้อ2ทำไมแทนที่จะกำหนดให้เฉพาะร้านรายย่อยที่ไม่รวมถึงร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวเนี่ยเป็นร้านค้าขนาดเล็กแต่ทำไมถึงเปิดช่องให้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเป็นร้านค้าขนาดเล็กที่ร่วมโครงการจากประชาชนในรอบแรกได้อันนี้คือเสียโอกาสที่จะหมุนเงินเม็ดเงินจะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนขนาดเล็กในอำเภอได้จริงๆข้อ3ทำไมแทนที่จะกำหนดให้ร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลจากร้านค้าด้วยกันนะครับแลกเป็นเงินสดได้ทั้งหมดทำไมถึงต้องกีดกัน เฉพาะร้านค้ารายย่อย ที่ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีตามกฎหมายเนี่ยครับถูกกีดกันออกไปจากการรับเงินดิจิตอลแล้วแลกเป็นเงินสดเพราะสุดท้ายมันจะทำให้มูลค่าของ supply chain ของรายย่อยด้วยกันเนี่ยครับ มันถูกสูบกลับเข้าห้างร้านขนาดใหญ่ของเจ้าสัวหมดหรือนี่คือความคาดหวังของผลลัพธ์ของโครงการเงินดิจิตอลของรัฐบาลหรือเปล่าครับของรัฐบาลที่อ้างว่าคิดใหญ่ทำเป็นนะครับที่จะทิ้งก้อนหนี้500,000 ล้านบาทไว้ให้กับประชาชนให้ประชาชนมีเงินใช้ 10,000 บาทเพิ่มขึ้นแต่ให้ผลประโยชน์ของเศรษฐกิจทั้งหมดถูกดึงไหลกลับกองไปอยู่ที่ห้างร้านเจ้าสัวไม่กี่คนผมและเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลจึงไม่อาจเห็นชอบ กับร่างพรบฉบับนี้และเงื่อนไขของโครงการดิจิตอลเหล่านี้ได้ครับขอบคุณครับท่านประธาน